สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ วินโพธิ Channel นะ วันนี้เราก็อยู่กับรถไถฟอร์ดนะครับ ออกหน้างานหลังฝนตก มาดูกันจะมันแค่ไหน ทางก็จะแคบๆหน่อยนึงนะ ไว้ไปเจอกันหน้างานนะครับทุกคน ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับทุกคน ทางคือแบบแฉะมากอะ ทางเป็นหลุมอะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ ไปยากมากเลย ไปเร็วไม่ได้ครับผม ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย แต่ก็ใกล้จะถึงไอ้ทางใหญ่แล้ว อันนี้ก็ถ่ายสภาพทางให้ท่านผู้ชมดูนะ โอ้โห คือไปเร็วไม่ได้อะครับ มันกระโดดอะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้างานนะครับ ถึงถนนใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับทุกคนก็มาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อย ดูสภาพหน้างานเลยครับ หลังฝนนะเนี่ย ฝนเพิ่งหยุดตกเลยนะ นี่นะครับ ป่ารกเฉยๆครับ ต้นใหญ่ไม่มี แต่ก็อย่างว่าแล้วนะ ฝนมันตกมันก็มีลื่นบ้างแหละ 6640 เผาเดียว ยิ่งเป็นรถเผาเดียวซะด้วยครับ โอ้โห ดินก็จะยุบหน่อยนึง โอ้โห มาลุ้นกันนะฮะ ผมก็ขอไปทำงานก่อนนะ ถ้ามีช็อตเด็ดหรือรถติดเดี๋ยวจะมาอัปเกรดให้ดูเรื่อยๆนะครับ ในแปลงนี้เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ